บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดใครที่รอคอยในส่วนของการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีความคืบหน้าแล้วว่าอยู่ในขั้นตอนไหนเกษตรกรจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรแต่ที่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของทะเบียนเกษตรกรอันนี้ย้ำเตือนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั้งกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังค่ะเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยลงทะเบียนปรับปรุงให้เรียบร้อยนะคะในการรับสิทธิ์ไร่ละ 1,000 บาทรัฐบาลมีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไรแบบไหนวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะรวมไปถึงนะคะใครที่รอคอยติดตามการชดเชยไร่ละ 1,000 บาทสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะปีการผลิต 2568/69 รักษาสิทธิประโยชน์รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐอย่างเช่นไร่ละ 1,000 บาทเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศรัฐบาลออกมาย้ำชัดนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรตอนนี้ทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็น5พืชพืชไร่พืชสวนพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาเร่งขึ้นทะเบียนเกษตรกรในปีการผลิต 2568/69 รักษาสิทธิประโยชน์ในการสนับสนุนจากทางภาครัฐค่ะล่าสุดนะคะก็มีการย้ำชัดจากนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงตอนนี้รัฐบาลโดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันสำหรับปีการผลิต 2568/69 เพื่อให้หน่วยงานของทางภาครัฐสามารถนำข้อมูลของท่านไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนการพัฒนาเกษตรกร แล้วก็เกษตรกรได้รับความสะดวกสบายในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นไร่ละ 1,000 บาทโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปีตอนนี้ค่ะเข้าสู่ในช่วงของฤดูกาลเพาะปลูกใหม่แล้วนะคะเป็นฤดูกาลเพาะปลูกข้าวนาปีเพื่อทำการเพาะปลูกข้าวหรือว่าพืชไร่พืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นที่มีอายุสั้นเพราะฉะนั้นเกษตรกรเร่งขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนการเพาะปลูกภายใน 15 วันหลังเพาะปลูกและไม่เกิน 60 วันก่อนการเก็บเกี่ยวแล้วก็แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยโดยเฉพาะไร่ละ 1,000 บาทค่ะคุณผู้ชมที่หลายคนรอคอยว่าทางรัฐบาลนะคะจะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือหรือไม่ก็ต้องมารอคอยแล้วก็ติดตามนะคะและที่สำคัญค่ะนายอนุกูลกล่าวนะคะว่าในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่าน3ช่องทางไม่ว่าจะเป็นการแจ้งกับเจ้าหน้าที่เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมหรือว่าเกษตรอำเภอได้เลยหรือว่าจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันนะคะหรือว่าเว็บไซต์ http://efarmer.doae.go.th ค่ะแล้วก็เกษตรกรรายใหม่เช็คสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook ได้เลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อเตรียมความพร้อมซึ่งข้อมูลเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยจะนำไปนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเยียวยาภัยพิบัติปัจจัยด้านการผลิตอย่างเช่นไร่ละ 1,000 บาทด้วยซึ่งนายอนุกูลก็ได้กล่าวไว้เพราะฉะนั้นเร่งขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะคุณผู้ชม
วันนี้กระทรวงเกษตรนะครับขอเสนอครม.นะครับ พิจารณาอนุมัติงบปี 68 นะครับ งบกลางวงเงิน 1,309 ล้านจุด76 ล้านบาทเศษนะครับ เพื่อดำเนินการแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 เพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ให้ความสำคัญและก็มุ่งเน้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ที่ติดตามต่อมาต่อเนื่องนะครับ เรื่อยมาจนได้การอนุมัติในครั้งนี้นะครับ มีการโครงการฟื้นฟูทั้ง2ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะใช้เงินรวม 848.66 ล้านบาท อีกส่วนหนึ่งจะเป็นฟื้นฟูเกษตรกรประสบอุทกภัยทางใต้ วงเงิน 461.10 ล้านบาทนะครับ โดยรายละเอียดเป็นดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการตามโครงการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมถึง 31 ตุลาปี 67 นะครับ แต่งบประมาณดังกล่าวไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ รวมถึงไม่ครอบคลุมในพื้นที่ทางใต้ที่เกิดปัญหานะครับ เลยได้มีการนำเสนอไปทางสปช.นะครับในคราวประชุมครั้งที่ 2/68 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2567 นะครับ ให้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบในกรอบวงเงินเพิ่มเติม 1,989.72 ล้านบาทนะครับ ตามที่กระทรวงเกษตรเสนอ และก็ได้ดำเนินตามขั้นตอนต่างๆ ระเบียบและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อให้การดำเนินโครงการที่เป็นไปด้วยความโปร่งใส และก็ใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ต่อมานะครับ เพื่อให้การช่วยเหลือของประชาชนครอบคลุมถึงพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศ รวมทั้งช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยปี 67 และก็สามารถฟื้นฟูและประกอบอาชีพทางเกษตรได้อย่างรวดเร็ว เกษตรจึงขออนุมัติงบกลางดังนี้นะครับทั้งรวมทั้งสิ้น 8 โครงการ 2 โครงการแรกนะครับจะเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 67 รวมวงเงิน 848.66 ล้านบาท จะเป็นเรื่องการช่วยเหลือทางด้านข้าวนะครับ เพื่อลดการใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยของการเกษตร ลดต้นทุนการผลิตข้าวที่วงเงิน 820.21 ล้านบาทเศษนะครับ แล้วก็โครงการการส่งเสริมอาชีพด้านการประมง เลี้ยงสัตว์ในบ่อพลาสติก และในกระชังบกของกรมประมงนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยด้านประมงนะครับ รวมในพื้นที่กว่า 30 จังหวัด ยกตัวอย่างเช่นลำพูนหรือพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรในการเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติก วงเงิน 28.45 ล้านบาทนะครับ อันต่อไปนะครับจะเป็น 6 โครงการรวมของการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้นะครับ ปี 67 นะครับ อันที่ 1 ก็จะเป็นเช่นเดิมครับ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของข้าวของกรมการข้าวนะครับ ส่งเสริมการเพาะปลูกแล้วก็ลดการค่าใช้จ่ายต่างๆ ในปัจจัยการผลิต ใช้วงเงิน 51.16 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นของกรมประมงนะครับ เพื่อฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยเช่นเดิมนะครับ ที่แล้วก็สร้างอาชีพต่างๆ ให้กับพี่น้องชาวประมงนะครับ อีก 62.40 ล้านบาทนะครับ อันที่3นะครับจะเป็นการเพิ่มเติมของทางด้านปศุสัตว์นะครับที่ทางใต้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับมีการเสียหายในหลายส่วนก็จะมีการส่งเสริมด้านอาชีพของสัตว์ปีกมีการปลูกพืชอาหารสัตว์และก็ลดรายจ่ายต่างๆนะครับใช้วงเงินรวมทั้งสิ้น 14.44 ล้านบาทนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูเกษตรกรหรือการซ่อมแซมเครื่องจักรกลนะครับเป็น2ส่วนก็คือการฟื้นฟูและปรับแผนเปลี่ยนการผลิตตามแผนเกษตรเดิมเพื่อบริหารจัดการเกษตรเชิงรุกหรือเขาเรียกว่า AGI Map นะครับจะเป็นการใช้พื้นที่ของอุทกภัยที่ผ่านมาเพื่อวิเคราะห์และปรับปรุงเพื่อให้เกิดประโยชน์ด้านต่างๆในอนาคตได้มากที่สุดนะครับใช้วงเงินทั้งสิ้น 33.25 ล้านบาทนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นการของโครงการสกัดระบาดของศัตรูพืชนะครับสนับสนุนพันธุ์พืชต่างๆอีก 197.80 ล้านบาท และสุดท้ายก็จะเป็นมาตรการการลดหนี้สินของสมาชิกเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรนะครับ โดยใช้วงเงินรวมทั้งสิ้น 102.05 ล้านบาทเศษครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความน่ายินดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทางครม.และทางท่านนายกโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีได้ผลักดันมาต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ
นอกจากนี้ค่ะใครที่รอคอยไร่ละ 1,000 บาท เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปลังนาปลีไร่ละ 1,000 บาทได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรฟังด่วนเลยค่ะ
เนี่ยผมแน่ใจนะครับว่าได้แน่นอนเพราะผมได้คุยกับท่านประธานนบขคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังมานะครับว่ายังไงก็จ่ายแน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนะครับขั้นตอนให้ทำให้มันถูกกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะนบขก่อนแล้วค่อยมาครม
อนุนบขฝ่ายผลิตก่อนนะครับแล้วก็มานบขคณะใหญ่แล้วก็ถึงจะส่งไปที่คณะรัฐมนตรีนะครับพอคณะรัฐมนตรีอนุมัติเสร็จก็จะเรียกธกสมาดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องครับผม
อนุก่อน ค่ะ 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 ถ้าเกิดหลังจากที่ครมอนุมัติแล้วหลังจากนั้นอีกนานไหมคะกว่าจะได้เงินนะคะ
อยู่ที่กระบวนการของธกสแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็
สัก2 สัปดาห์ได้ไหมคะ
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากเลยหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ